พี่ฉอดสบายดีค่ะ
ใช่ใช่ไหมก็สบายดี
สบายดีค่ะ
พี่ฉอดพี่เบสออกมาทำเรียกร้องค่ะยังไงคะ
ค่ะก็น่าจะถึงเวลาที่หลายคนรอคอยนะคะ Pit Babe The Series ซีซั่น2ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งให้ความจริงแล้วเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจเด้อในการที่จะมีซีซั่น2นะคะแต่ในที่สุดแล้วก็ไม่รู้ด้วยอะไรก็ในที่สุดก็พามาจนถึงวันนี้จนได้คงจำกันได้ว่าย้อนหลังกลับไปประมาณเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะเราก็มีเด็กๆผู้ชาย12คนซึ่ง innocent มากมาจากไหนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็2ปีที่ผ่านมาก็ชีวิตทุกคนก็ โลดแล่นไปไหนมาไหนกันมากมายนะคะเราได้นำเอา Pit Babe The Series ซีซั่น1ไปโชว์ตามที่ต่างๆทั้งเอเชียทัวร์ทั้งบราซิลทั้งประเทศต่างๆเราได้ทำอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยมีงาน fan meet มีอะไรซึ่ง ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจสำหรับบริษัท Change 2561 Change Original ที่เราทำ Boy Love Series เป็นเรื่องแรกนะคะแล้วก็ทีมงานก็ล้วนแต่เป็นทีมงานที่ไม่เคยทำผู้กำกับก็เป็นผู้กำกับที่ไม่เคยกำกับซีรีส์วายแต่เราก็พากันมาจนถึงวันนี้ได้จนกระทั่งถึงมีซีซั่น2ได้นะคะ ก็หวังว่า Pit Babe The Series ซีซั่น2ก็คงจะพาพวกเราไปสู่ความมหัศจรรย์ของชีวิต ไปเรื่อยๆมากขึ้นกว่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสนับสนุนละกันค่ะ
อย่างที่ผ่านมาซีซั่น2การถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
อะไรทำเป็นไงบ้างคะพี่ปีเตอร์ โยนที่บ้านเรียกว่าโยน
เอาเลย คนนี้เลยเอาเลย
ที่บ้านเรียกว่าโยนค่ะ
ครับก็ เราก็พยายามออกแบบหลาย ๆ อย่างให้มันเหมือนแตกต่างจากภาคหนึ่งด้วยเงี้ยครับรวมถึงสิ่งที่พัฒนาไปผมว่าชัดเจนคือความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ซึ่งมากขึ้น คราวนี้มีถึง5คู่อะไรเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างจะพัฒนาไปในอีกขั้นหนึ่งครับผม
มันยากไหมครับกับการที่ต้องไม่ให้ต้องแตกต่างกับซีซั่นหนึ่ง
ยากอยู่แล้วครับ <laughs> ยากตั้งแต่คิดจะทำซีซั่น2เพราะว่า ในการที่หนึ่ง มีแฟนๆจากทั่วโลกเนี่ยครับได้ชมไปแล้วเนี่ย แน่นอนความคาดหวังของแต่ละคนในซีซั่น2ก็จะมากขึ้นเนี่ยครับก็เลยค่อนข้างทุกคนทีมงานทุกคนก็พยายามหาวิธีที่จะทำให้ตัวละครโตขึ้นพัฒนาขึ้น
อย่าง feedback ของแฟนคลับเขามีการนำเสนอมาเราเอามาใส่ผสมลงไปในซีซั่น2บ้างไหมครับ
ก็
ก็มีนะคะคือเราก็ฟังอยู่แล้วว่าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนาะงั้นอย่างหลายๆคนที่บอกว่าแฟนคลับอาจจะสมมุติว่าแฟนคลับอาจจะชอบ
จะมีบ้าง
NC อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซีซั่นนี้ก็น่าจะฉ่ำกว่าเดิม ซีซั่นนี้ก็น่าจะไปทุกที่
ใหม่
ไปทุกที่
ๆ
อะไรแบบนั้น ค่ะ
เนี่ยก่อนหน้านี้เหมือนพี่สองว่าเราไม่เคยกำกับซีรีส์วาย
ครับ
พอมันเนี่ยพอมากำกับ
เลยเกิดมาถึงซีซั่น2แล้ว
อะไรใหม่
ความไว้ใจมันเป็นยังไงบ้าง
อะไร
กดดัน
ครับผม มันกดดันอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนอะไรนะ ก็ต้องไปศึกษาด้วยว่า รวมถึงรับฟังว่าทิศทาง ของซีรีส์วายแล้ว ใครต้องการอะไรบ้างเนี่ย
ตอนซีซั่น1อะค่ะพี่จอยกับพี่เอสยังแบบต้องแบบนั่งใกล้ๆพี่ปีเตอร์บ้างแล้วก็เอานู่นมาแต่ซีซั่น2นี่แบบ
ก็คือปล่อยเลย
สบายเลยค่ะ
แต่นี้ตรงนี้พี่ปีเตอร์จับจุดได้อย่างว่ามันจะต้องนำเสนออะไรหรือว่าเสิร์ฟอะไร
พยายามครับเพราะผมว่า คือซีรีส์ก็เดินเขาเรียกอะไรพัฒนา เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ตัวละครพัฒนาไปค่ะเรื่องราวก็พัฒนาไป
ใช่ครับหมายถึงคนดูก็พัฒนาด้วย ก็ต้องพยายามดูอยู่ตลอดว่าเขาต้องการอะไร
อยากให้เรื่องแต่ละคู่มันจะชัดเจนมากขึ้นไหมครับว่าจะ ขยี้แต่ละคู่ยังไงบ้าง
ใช่ผมว่าใช่แหละครับทุกคนจะมีทิศทางความรักของตัวเองแล้วครับ จะเห็นชัดขึ้นว่าใครต้องการอะไรอย่างไรใครไม่ต้องการอะไร และเกิดเหตุพลิกผันอย่างไรบ้าง
หลังจากใกล้เสร็จแล้วคิดว่า NC คู่ไหนที่อยากให้จับตามองรู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆ
มองดู
นอกจากคู่คาวิลแล้ว
ต้องดูทุกคู่เลยอะค่ะ
นี่ครับทุกคู่จริงครับ
ใช่
ชีเสิร์ฟ
เอาเอสอาร์เป็นไง
นักแสดงท่านหนึ่งนะคะ
เอายังไง
กลับมาเกิด
กลับมาเกิดใหม่
กลับมาเกิด
ไม่ได้เกิดใหม่ยังไม่ตาย ครับ
เป็นยังไงบ้างกับบทบาทในซีซั่นสอง
ก็คงจะเห็นโทนี่ ที่ดูเปลี่ยนไป มันมี มุม ลึกๆที่ในซีซั่นหนึ่งไม่มีจะไม่ได้เห็นโทนี่ว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังเบื้องลึกของเขาเขาทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ยืนยันว่าเราก็ไม่ใช่คนดีเดิมหมายถึงว่า เป็นคนน่ารัก
คงยากแล้วล่ะ โทนี่คงกลับตัวยากแล้วล่ะ
เป็นไงบ้างพอมาเล่นซีซั่นสองมันเป็นไงการเติบโตของเรื่องหนึ่งคนมาถึง
ก็จริงๆสำหรับตัวโทนี่เองอ่ะบทโทนี่มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ถึงขั้นแบบว่า ยากมากๆในเชิงการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปรับจูนพีเตอร์ ก็มีค่อยๆเติมแล้วก็ค่อยๆปรับ character ของตัวละครกันไปให้ดูแตกต่างไป จากซีซั่นหนึ่งนะครับรวมไปถึงเรื่องบทของโทนี่เองก็มีอะไรที่ คาดเดาไม่ถูก เรียกว่าคาดเดาไม่ถูกละกัน
confirm ครับ
ใช่ อะไรนะครับ
อาทิเช่น
อาทิ ไม่ NC ไม่มี ไม่มี
ไม่ request ผู้กำกับพี่ปีเตอร์ให้พี่เอสได้จริงๆไหม
พี่อะกลัวเขา request อะสิ ไม่มีครับก็ มีเรื่องราวที่ผูกพันกับตัวละครแต่ละตัวที่แบบ เรียกว่าเซอร์ไพรส์เยอะมากแล้วกันครับ
อาเตรียมมา
ครับผม
คู่เราอะไรใหม่ๆในซีซั่นนี้
ครับผม
ก็ผมว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยเป็นตัวละครของเบบเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ตามหาความรักตลอด แต่ว่าซีซั่นเนี้ยทำยังไงให้ความรักนั้นมันยังอยู่เหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่าเราก็พอแบบคนเรามีความรักแล้วอ่ะ แล้วเขาก็ห่างจากเราไปอ่ะ มันก็แบบพยายามแบบ keep ไว้
ไม่
ยังไง
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
มันเป็นอย่างนั้นหนู
ไม่เขาแค่เรียกว่ามีเป้าหมายในการ ดำเนินชีวิต เพิ่มมากขึ้นมี goal ที่ชัดเจน เรียกได้ว่า โตขึ้นแล้วก็มีความเป็นผู้นำมากขึ้นครับ
ใช่ครับ
ก็เลยอาจจะแบบเวลาน้อยลงหน่อยนะจ๊ะ
ซีซั่นนี้พี่เบบตามง้อน้องชาลีเยอะมากนะ เป็นสลับกันเลย
อย่างว่าเราสร้างตำนานที่หน้าล็อกเกอร์ไปภาคนี้ NC เราจะอยู่ตรงไหน
อ๋อ อันนี้เหรอครับ ก็บ้านมีมุมไหนก็มุมนั้นทั้งทุกมุมเลยฮะ
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆ ภาพรวมครับแฟตเลย
แน่นอน
แฟตเลยฮะ
ถ้าแต่อาจจะอะไรกันพี่ปีเข้ามาคู่เราคุย
ครับ
คู่เรายังไงบ้าง
ก็วันนี้นัดไม่มาครับป่วยนิดหน่อยก็ปิงมาคนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
คู่เราเป็นไงพัฒนาความพัฒนาในซีซั่น2เป็นยังไงบ้าง
ก็สำหรับในซีซั่นแรกก็คุณพีทเองก็ผิดหวังอกหักเพราะว่าเว ตายจากภารกิจ แต่ว่าซีซั่นนี้ก็เหมือนกับได้โอกาสใหม่ เพราะว่าได้เจอคนคนหนึ่งที่แบบมีหน้าตาคล้ายๆกับคนที่เราแอบชอบเลย ซึ่งคือคริสเขาเป็นด็อกเตอร์ครับเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ แล้วทีนี้ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามว่า เมื่อคุณพีทได้เจอกับคริสที่แบบมีคนมีหน้าตาที่แบบคล้ายๆกับแบบคนที่เราเคยแอบชอบเนี่ย คุณพีทเขาจะทำยังไงจะแบบมี react ยังไง นะครับ อยากให้ทุกคนรอดู รับรองว่าก็เนื้อเรื่องก็สนุกแล้วก็เข้มข้น ไม่แพ้คู่หลักครับ
ขยับไปแล้ว ไปก็จะเป็น
ครับผม ก็ ด้วยความที่ซีซั่นหนึ่งของ คู่เราสองคนเป็นคู่ friend zone
ครับ
แล้วซีซั่นนี้ก็อาจจะมีเลื่อนขั้นหรือเปล่า ก็ต้องไปดูในซีรีส์
ครับ
เอาด้วย
ไม่เล่นมุกเลยอ่ะ
ไม่มีมุกแล้วก็คือซีซั่นแรก ก็พยายาม ตะล่อม
ตะล่อม
คือพยายามแบบว่าตะล่อมไปเรื่อยๆตอนซีซั่นแรกอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไร แต่ว่าซีซั่นสองก็พร้อมเดินหน้าครับผม
ไม่มีแต่คู่เรามีคู่แล้ว เราไป request เขาก็
ดีใจมากครับ
แต่ซีซั่นสองเขาก็ยังดูซึนๆอยู่ แต่หลังๆก็อาจจะไม่แน่อาจจะมีอะไรแบบที่พัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ต้องรอลุ้นครับ
เราจะรักกันมากแค่ไหนในซีซั่นสอง
คือในซี ก็คือพยายาม ในซีรีส์เนี่ยคือเราพยายามที่จะพิชิตใจครับ ครับผม
ชนะคู่หนึ่งไหมชนะคู่ไหม
คือ
ยังไง
คือถ้าความแบบความรักความอะไรเขาอาจจะในซีรีส์เราสู้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นความหล่อน่าพอ
ตลอด
ได้ไหม ลุงคุณลุง
อาจจะตอบคุณลองเด็กใหม่ลองมา
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ผมลุงไงหนู
เหนื่อยเหมือนเดิม เป็นลุงมันเหนื่อยครับ
ก็จะเห็นความสัมพันธ์ของทั้งคู่มากขึ้นครับปกติเจฟจะแบบที่เห็นซีซั่นแรกจะเป็นคนที่มีกำแพงสูงครับแต่ตอนนี้เหมือนพอลุงทลายกำแพงปุ๊บก็จะเห็นความรู้สึกของตัวละครเจฟมากขึ้นครับ
ใช่ก็เป็นเรื่องของปัญหาชีวิตคู่
ครับ
ที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันครับ
แล้วก็เกี่ยวกับพลังพิเศษด้วย
พลังพิเศษด้วย
ซึ่งซีซั่นแรกลุงไม่มีพลังพิเศษ
ใช่
แล้วเจฟมีพลังพิเศษ
ก็ไปดูดพลังเจฟมา
พี่รู้คุยกับใคร
อะไรนะครับ
คุยกันเองเลยป่ะ
คุยด้วยกันและคุยกับทุกๆคนครับ ครับผมด้วยความที่ลุงไม่มีพลังแล้วอยากจะปกป้องทุกคนเนี่ยทุกคนก็รอติดตามครับว่าลุงเนี่ยอาจจะทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่า รอติดตามครับ
แต่ได้ข่าวว่าซีซั่นนี้คุณก็ปัญหาสุขภาพก็เยอะนะเราอ่ะ
ใช่ปัญหามันเริ่มชัดขึ้น
เริ่มชัดขึ้นจากเมื่อก่อนครับ
ใช่ครับผม คือซีซั่นนี้อลันเป็นอลันมันเหนื่อยครับก็อยาก
ก็ปวด
อยากให้ติดตาม
เวลาแบบปุ๊บปวดปวด เจฟต้องนำตลอด
นำอะไรอ่ะ
หมายถึงว่านำอูไง
อ๋อโอเค
ครับผม
ของคุณเนี่ย
ป่วยเรื้อรัง
ของคุณเนี่ยคุณไปยืนตรงนู้นอ่ะคุณไปสัมภาษณ์เลย
ถามมากเลย
พัฒนาคู่เราเป็นไงบ้าง
พัฒนายังไง เอาเริ่มจากการที่มันมีความจำเป็นที่คิมกับเคนตังต้องอยู่ด้วยกันก่อนเพราะว่าซีซั่นแรกเนี่ย
ครับ
คือเรา ยังไม่ทันได้พูดคุยกันเลย ได้เพียงแค่สบสายตาเท่านั้นหน้าลิฟต์อะไรเงี้ย แต่ซีซั่นเนี้ยมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราได้ รู้จักกันมากขึ้นแล้วกัน ทุกคนจะเห็นนักแข่งกับนักฆ่าเนี่ย นักฆ่าจะกดนักแข่งหรือเปล่าหรือว่านักแข่งจะกดนักฆ่าก็ไม่รู้
อะไรกดอะไร
กดจอยเล่นเกม
กดคนเดียว
ก็ได้
ครับผมก็
กดชี
ถ้าในมุมของความสัมพันธ์ก็คือเราเริ่มต้นจากการที่แบบว่า เป็นแค่คนรู้จักกันเนี่ยครับแล้วพอว่ามีเรื่องที่ต้องอยู่ด้วยกันมากขึ้น ก็ ทำให้เราสองคนเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นแบบเพื่อนสนิทคนรู้จักอะไรครับจนแบบอาจจะกลายเป็นถึงคนรู้ใจก็ได้
ว้าวเขาปูไว้เลย
ปูเลย ก็ไม่แน่ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ก็ได้อาจจะ
NC ยังไงบ้าง
NC เหรอเมื่อกี้
ซีซั่นนี้ได้แตะตัวต้องตัวกันไหมหรือว่าไง
ได้แตะครับ ได้แตะอยู่แล้วได้แตะอยู่แล้ว ถ้า NC เนี่ยคู่อื่นร้อนแรงคู่ผมเนี่ย จะฉีกกว่าทุกคู่แน่นอนผมรับรองว่า
ฉีกกว่าคือไม่มี
อาจจะรอ
ไม่มีเลย
ไม่แน่อาจจะไม่มีก็ได้
อาจจะรอถึง EP 13 ก็ได้เราจะไปรู้นะครับต้องรอติดตามผมเชื่อว่าว้าวแน่นอน
คู่นี้เหรอครับ
ตัวตึงกลับมาแล้ว
รักกันดีตีกันตายเหรอ
ครับผม
ครับ
รักกันดีตีกันตาย
ครับ
ครับ ครับถ้าตัวละครผมก็เรียกว่า เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับ แล้วก็
ขยายความเลยสิ
ผมพยายามหาอยู่ว่ามันแตกต่างตรงไหน
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่
ยังไม่ค่อยเจอเลยครับ
ชุดสูตรชุดสูตรชุดสูตร
อ๋อ
หล่อหล่อ
เปลี่ยนงานเปลี่ยนงานเปลี่ยนงาน
เปลี่ยนอาชีพการงานแล้ว จากนักแข่ง กลายเป็นทนายความแทนไม่ใช่เป็นบริการแทน อะไรนะครับ
ไปถ่ายใช่ไหมที่ผ่านมา
พอไปป่ะ
มีคิวเราไหมหรือว่าไง
ไม่ได้4 คิวได้ ก็เรียกว่ายังเป็นคนช่วง
ยังไงบ้างคู่เราอยู่กับเขาไหมเราเจอเขาไหม
เจอเราบ้างไหม
เจอท้ายๆเจอท้ายๆอ่ะ มะรืนนี้มีเจอ ไม่รู้ว่ามีคุยหรือเปล่า แต่ก็มีเหตุการณ์ปะทะกันนิดนึงต้องบอกว่ามีเหตุการณ์ปะทะกันอยู่
ถ้าให้คำจำกัดความคู่เรามันเป็นยังไง
รักกันดีตีกันเกือบตายครับ
แต่เราเจอกันนะ
เราเจอกัน
เจอกัน
สบายใจ
ตอนนี้เจอกันยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
แล้วจากนั้นสามคนน้องใหม่
เมียง
สาม มีอะไรให้เกียรติด้วยที่ยืนอยู่เนี่ย
คือพอเราสามารถไม่มีแล้ว
ให้เกียรติคุณลุงด้วยให้เกียรติคุณลุงด้วย
ไม่มีเสียงแล้ว
อาสามคนแนะนำตัวแล้วบทเป็นอะไรบ้าง
สวัสดีครับ ผมมิวนัชนนท์สุภาวรวงศ์ครับรับบทวิลลี่ครับ
สวัสดีค่ะปังค่ะรับบทเป็นหลิวค่ะ
สวัสดีครับอ้นกัสมาครับรับบทเป็นทัชครับ
ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างที่พอเราเข้ามาในซีซั่นสองเรา ยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็ตัววิลลี่ก็จะมาคอยป่วนความสัมพันธ์ระหว่างพี่เบฟแล้วก็ชาลีครับ อย่างซีซั่นนี้ก็ ยอมรับเลยว่าโดนดุพอสมควร
หมายถึงในเรื่องนอกจอหรือในจอ
นอกจอครับ
นอกจอ
พูดเลยลูกความเป็นใจ
จะไม่ให้โดนดุได้ไงก็ NC นี่ มองแต่กล้ามไม่มองหน้าเลยอะ
เดี๋ยวนะ NC ใครกับใครวะ
หมายถึงเวลาดูเวลา ดูแล้วมันก็เพลิน
ความรู้สึกน้องใหม่โดนรับน้องยังไงบ้างพูดที่
เอาจริงพวกพี่เขาดีกับมิวที่สุดเลยครับ ตั้งแต่วันแรก อย่างพี่พาเวลก็จะคอยให้คำแนะนำก่อนเข้าซีน
พี่ภูช่วยอะไรไหมหรือว่า
ผมน้องผมน้องผมน้อง
น้อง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 ภูช่วยอะไรพี่มิวบ้าง
แค่
ไม่ช่วยด้วยเหรอ
น่าจะช่วยกันแชร์ระหว่างการโดนด่า น่าจะช่วยแชร์
ช่วยกันเวทเหรอ
หารครึ่งหารครึ่ง
ช่วยหารด้วย
หารครึ่งคนละครึ่ง
มีตัวหารมันก็สบายใจไง
มือที่สามทีแล้วนะ น้องสองคนเป็นไงบ้างในซีซั่นนี้เรามาเติมเต็มยังไงครับ
มาเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งค่ะ เขินก็พี่ๆน่ารักหมดเลยค่ะ แต่ว่าคอยช่วยใช่ไหม
ใช่
เป็นไงบ้างมันกดดันไหมที่คนที่เป็นผู้หญิงคนเดียวท่ามกลางหมู่ชาย
ก็ไม่นะคะ ก็อยู่แบบว่า ป่วนๆไปเรื่อย
เราอยู่ถึงจบที่สามนะ พี่เป็นห่วงนะแบบ EP แรกมาแล้วรถชน
ๆโอ๊ยไม่ มีชีวิต
แรงมาก
ฉันชอบเขา
ใช่
กลุ่มผู้ชายเขาดูแลเรายังไงบ้าง
ดีมากเลยค่ะทุกคนแบบว่าเวลาเข้ากองคือแบบว่าน่ารัก nice มาก ฟังจะเล่นคู่กับอ้นซะส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนกันในเรื่อง
แต่คนอาจจะสงสัยว่ามาแบบผู้หญิงคนเดียวจะเป็นตัวละครลับอะไรยังไงไหม
ไม่รับอะไร อย่าด่าหนูนะคะ อะไร
แรงมาก
คนดีค่ะคนดี
คนดูไม่มาเกิดทุเรียนแต่
ไม่ค่ะอุ้ยหน้าหนูคนดีขนาดนี้
คนดีคนดี
ครับก็รับบทเป็นทัศน์ครับก็เป็นเพื่อนกันกับหลิวครับเราจะทำงานในห้องแลบครับเป็นนักวิจัยครับช่วยเขาวิจัยอะไรสักอย่าง
อ่า
อะไรนะครับ
อยู่ด้วยกัน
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 จะทำแบบเดียวไม่มีบท
ก็ต้องรอดู ทัศน์อาจจะวิจัยแล้วก็ทำอะไรด้วยหรือเปล่า
เชิญครับ เป็นไงบ้างครับภูมิใจกับลูกๆไหมครับพี่ ในซีซั่น2นี้
เหนื่อยค่ะ
ที่เติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้
เหนื่อย เหนื่อยค่ะพี่เอสแล้วค่ะอ่ะตอนนี้เป็นพี่เอสละเมื่อกี้เป็นโทนี่
โอเค
เป็นไงบ้างกับลูกๆที่เราเลี้ยงมากับมือแล้วเดินทางมาถึงซีซั่น2
อ่ะพ่อว่าไง
ก็ ยังคงต้องเหนื่อยกันต่อไปครับเพราะว่าเราก็ยังอยากให้เส้นทางของพวกเขายังเดินไปข้างหน้าครับ การเริ่มต้น Pit Babe The Series ซีซั่น2ก็คงเป็นแบบ ก้าวต่อไปเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องๆทุกๆคนจะเดินไปได้ไกลขนาดไหนก็คงต้องรอลุ้น ตอนแรกที่กำลังจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตอนซีซั่น1เนี่ย พี่รู้สึกว่า พวกเราทุกๆคนนะครับแบบ ชีวิตมันเปลี่ยนภายในแบบชั่วข้ามคืนหลังจากที่แบบ Pit Babe The Series ซีซั่น1ออกอากาศออกไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำให้เรามารวมตัวกันได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยคาดคิดเหมือนกันว่าจะมีซีซั่น2ครับ ในเมื่อมีแล้วก็ฝากติดตาม ฝากทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพราะการเรียกร้องแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เราอยากจะขอบคุณแฟนคลับของเราทุกๆคนนะครับแฟนคลับที่ติดตาม Pit Babe แล้วก็ support น้องๆทั้ง12คนแล้วก็ฝาก support น้องๆคนอื่นของ Change Artist ด้วยนะครับ
ก็อย่างที่พี่เอสบอกนะคะว่า ซีซั่น2มันเกิดขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อน ถ้าจะพูดไปจริงๆก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นจาก feedback ละกันจากกระแสของแฟนคลับทุกคนแหละเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะคะที่แฟนคลับบอกว่าแหมอยากให้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเนี่ย เราก็รวบรวมประมวลแล้วก็มาใส่ไว้ในซีซั่น2นี้เพราะฉะนั้นทุกคนสบายใจได้ค่ะว่าทุกคนจะสมหวัง นะคะหลายคนจะแบบกลัวไปก่อนแล้วว่าอ๋อมีมือที่3ต้องเลิกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่สุดท้ายแล้วทุกคนจะมีความสุขค่ะบอกไว้ก่อนละกัน
spoil สุดๆ
spoil สุดๆแล้วนะคะ แต่ไม่อยากให้เครียดไม่อยากให้ดูซีซั่น2แบบไม่ต้องเครียดกันมากนะว่าเป้าหมายเรามีความสุขอยู่ตรงท้ายละกัน
สุดท้ายยัง
3 พฤษภาคมนะคะ ช่องวัน 31 ค่ะ 4 ทุ่ม 15 ค่ะ แล้วก็ดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ในไอชีอีค่ะ เราจะมีรอบfirst premiere กันด้วยนะคะ ที่สยามภาวลัยวันที่2รู้สึกเขาจะประกาศเรื่องขายบัตรอะไรกันไปแล้วแหละเดี๋ยวก็ติดตามแล้วกัน อยากให้ไปเจอกันสุดๆเลยสำหรับ EP แรก เพราะว่า จะได้เห็นทุกอย่าง
จอใหญ่ big ๆเลยแม่
จอใหญ่จะได้เห็นทุกอย่างจอใหญ่ big ๆไปเจอกัน
เต็มเต็มเลย
ไปเจอกัน
เต็มตาเลย
ดีนะหนูทาครีมแล้ววันนั้น
เต็มตาเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ